ทำไร
พอจะเป็นลูกสะใภ้บ้านไหนได้มั่งครับ
ติดแล้วเนี่ย ทุกคน มาค่ะ มุดกอไผ่กัน
โอ้
พอดีพรุ่งนี้ น้าสาวจะมาเยี่ยมนะคะ เราจะเก็บหน่อไม้ไปต้ม แล้วเอาไปเป็นของฝากกันค่ะ นี่หนึ่งหน่อ หนึ่งหน่อ
ไม่แทงลงต่ำอ่ะ
ไม่รู้ดิมันไม่เข้า มันไม่เข้าเลย
จะได้กินไหมครับเพื่อนๆ
ไม่เข้าเลย
ชะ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 
มันไม่เข้าเลย
อะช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 ะ
ไม่รู้เหลืองมันจะเป็นไตปะ
ไม่ตรงไม่ตายอย่างนั้นอะ ปาดไม่นี่เอง ดูนะครับ
เอาพระมาตัดดีกว่าไม่เข้าหรอก จริงยังไม่เข้าเลย ไม่เข้าเลย
เอ๊ะเอ๊ะ
ข้างในนี่อีกหน่อนึง เห็นไหม
ข้างล่างก็มี
เออข้างล่างหน่อเล็กๆนี่เห็นไหม กำลังกินเลยค่ะ
มีดมา โอ้แข็งจริงเว้ย
เหมือนมันเป็นไตอ่ะ
ได้หน่อยเดียว มีดเราอ่อนไปหรือเปล่าครับเพื่อนๆ
อืมหนึ่งหน่อ
มาแล้วครับ
ได้แล้ว สวยเลย นะคะ นี่ค่ะ หน่อเล็ก หน่ออย่างเงี้ย ต้ม หวานจืดเร็วนะคะ <laughs> สิงโต ไม่เอามีดอันเล็กมา
หน่อใหญ่ครับนี่
อันนี้ มา ได้ไหม มันเป็นหนามนะคะกอไผ่
เป็นไผ่หนามครับ
เป็นไผ่น้ำอ่ะ
เขาเรียกว่าไผ่อะไรก็ไม่รู้เพื่อนๆ
อืม สามหน่อแล้วค่ะสวยๆเลยค่ะ นี่ นี่อีกหน่อหนึ่งค่ะ
หาทางเข้าก่อนเพื่อนๆ
หาทางเข้า มันเข้าไปยากหนาม อันนี้สวย นี่ ของอร่อย มักจะได้มาด้วยความยากลำบาก ไม่ต้องหักนะ มีด เอามีดเล็กมา <laughs> ลำบากลำบน ได้ไหม อ่า สวยค่ะ
มีหน่อใหญ่ข้างในนะครับ
มีคนนอนใหญ่เหรอ ไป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  อุ้ย อุ้ย โอ้ หน่อเบลอเลยหน่อนี้ สวยเลยค่ะ นี่ เล็กๆกำลังขึ้นเพียบเลยนะคะ
นี่ก็มีเนี่ย
เออ นี่เขาเรียกอะไร หน่อตีนอะไรอะ ตีน ตีนเต่า หรือว่าตีนเป็ด <laughs> นี่นี่
มันจะเป็นสาวเฉิมมาเก็บหมดแล้วนะ
นี่เราเก็บไว้ก่อนนะคะ อืม
ไป
มาค่ะ มุดออกมา ความจริง ไม่ได้เข้าไปในป่านะคะ <laughs> มันเป็นข้าง
ข้างถนนครับเป็นกอไผ่ที่เขา
ข้างทางเนี่ย ตรงนั้นเป็นถนน เป็นกอไผ่ที่เขา อ่า
ไม่เอาแล้วครับ
ปลูกไว้แล้วเขา ตอนนี้เขาจะขุดทิ้งทั้งกออะ
แล้วก็เป็นสระล้างอยู่
เพราะมันขยายใหญ่มาก
อย่างนี้
นี่ เยอะเลย หน่อเล็กๆเพียบเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเอาแต่หน่อใหญ่นะครับ
ใช่
เราว่าเราเอาหน่อใหญ่ดีกว่า
หน่อเล็ก
กำลังขึ้นเพียบเลยรอยคนมาหากินก็มีนะครับ รอยคนอื่นเขาก็มาหาเหมือนกันครับ
โอ้โห ดีไง กำลังแตกเพียบเลย
ออกเยอะครับ กอครับกอใหญ่นะครับกอเดียวอยู่เลยครับกอเดียวคุ้มครับ กินได้ทั้งบ้านครับ
นี่ค่ะ โอ้
นี่ครับ แต่หน่อนี้สวยอยู่นะครับถึงตัวว่าจะเอา หวาน
นู่นค่ะทุกคน
ดูครับ
หืม
นี่ยังไม่รอบกอครับเพราะเป็นสระ
ตรงนี้เป็นสระนะคะ สระเก่า สระร้าง
เอาไง
คือเขา เขาต้องขุดกอนี้ออก
ไอ้นี่หน่อเล็กๆอย่างเงี้ย
หน่อเล็กๆพรุ่งนี้มาตัดสดให้ดีกว่า เพราะว่าเผื่อได้ แกได้เอาไปทำ แกงหน่อไม้ ทำแกงกันหน่อไม้สดๆ <laughs>
แหมเยอะจริงๆให้เพื่อนๆดูครับเดี๋ยว กวาดออกให้เพื่อนๆดู
ดูค่ะ ดูค่ะ
นี่ครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหก แล้วข้างในนู่นอีกนะครับ เดี๋ยวสิงโตเอาหน่อนี้ดีกว่า
ข้างในหน่อที่เขาบินแล้วอ่ะ ดูดิ โอ้ สูงมากเลย ได้ไหม
อืม
ได้อ่อนๆเลย
อ่อนๆเลยครับสวยๆเลยครับ ปาดไม่เข้าก็หักสิครับเหนื่อยอีกแล้วครับ
<laughs> อันนี้คือข้ออ้างอ่อนๆเลยอะ เท้า มีดมีดเอามีดเล็กมาตัดยังไม่เข้าเลย พอแล้วไหมพอยัง
พอยัง ฮะเดี๋ยวเข้าไปดูมุดเข้าไปดูดีกว่า
ระวังน้ำ อุ้ย เหมือนจริงมากเลยอะ
เหมือนอะไร
เดี๋ยวเราอ้อมไปฝั่งนู้นดีกว่า ไปต่อไม่ได้แล้ว นี่ นี่ดูทุกคนดูสระ บ่อล้าง ไปค่ะเดี๋ยวคุณสิงโตเขาจะไปปักเบ็ด
ครับ
ปักเบ็ดในสระเนี้ยค่ะ ลองดูว่าเราจะได้ตัวไหม
ไปนี่ให้เพื่อนๆดูไหมว่าได้เยอะแค่ไหน
นี่ค่ะ ต้มลงไปเลย
นี่คือต้มน้ำเปล่าๆเลยใช่ไหมครับคุณแคทหรือใส่เกลือใส่อะไรด้วยหรือเปล่าครับ
ต้มน้ำเปล่าค่ะ จะเอาแต่อ่อนๆเลยนะคะ นี่ เราใหญ่ๆเลยค่ะ ใส่ลงไปได้เลย มันจะล้นหม้อเราไหม
น่าเต็มหม้อพอดีนะครับเพื่อนๆ หน่อไม้นี่ก็เป็นพืชที่หากินง่ายนะครับ มี มีทุกที่นะครับ ทุก ที่ทั่วไทยของเราทุกจังหวัดครับ ก็ คุณแคทนี่ชอบ ชอบหามากครับ ชอบหาไหมคุณแคท ครับ ชอบหา แต่ว่า
ทำ
ได้แค่ตัดได้สองห่อ สองหน่อ <laughs> สองห่อวะ สองหน่อนี่ก็คือว่าเหนื่อยบนเหนื่อยหอบแฮกแฮกแฮกนะครับ แล้วก็ใช้ คือคำพูด คำพูดนี่จะแบบว่า แจ๊ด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 นะครับ แต่พอให้ตัดจริงๆ เอ๊ะ ป๊าป๊าไม่ออก ส่วนเวลาพอคนอื่นเขาแบบ ตัดไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยเข้า เอ้ย อย่างนั้น อย่างนี้สิ เฮ้ย นี่ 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 ทำอย่างนี้ อย่างนั้น เออ เห็นไหม เห็นไหม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ คุณแคท
หมดแล้วค่ะ เต็มหม้อเลยพอดีเลย เดี๋ยวต้องเติมน้ำลงไปอีกใช่ไหม
ดูครับ จะเข้ามือคุณแคทไหมครับ อื้อหือ ไม่สับมือนะครับ สิงโตก็เสียใจครับ อดได้เบี้ยเลี้ยงคนพิการเลยครับ ลุ้นให้สับมืออย่างเดียวครับ แม่ ฮึบ
เรียบร้อยค่ะทุกคน
โอเคครับ
สุมไฟ นี่มันล้นออกมา ทำไม
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับทุกคน ขอบคุณครับ
ค่ะ